โอเค เดี๋ยววันนี้จะพามาดู อันนี้ต้นอะไรนะคะ
หนวดฤาษีอะค่ะ
หนวดฤาษีเป็น
แล้วก็อันนี้ต้น
โอ้ยสีสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีต้นนกน้อยด้วย
ต้นนกน้อยนี่เพิ่งเคยรู้จักนะเนี่ยว่ามีชื่อต้นนกน้อยด้วย
ค่ะ
มันเป็นยังไงคะนกน้อยเนี่ย
มันจะมีนกนะคะ
มีนก
มีดอกเป็นนกแต่ว่าในอันนี้ใช่ค่ะแต่อันนี้เอาเป็นต้นเล็กมาให้
มีดอกเป็นนกนะคะ อ๋อ ยังไม่มีนกเกาะมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โหใส่ถุงมาอย่างนี้
มี ใช่ค่ะมีราก
คือถอนมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคือพอตรงใบมันออกดอกก็จะมีนกออกมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีก็คือดอกของมันนั่นแหละใช่ไหมคะ
อืม
แต่เหมือนนกตัวน้อยๆอ๋อ
ค่ะ เป็นนกใช่ค่ะนกตัวน้อย
แต่อันนี้สวยมากเลยนะต้นเนี้ยค่ะ
ๆค่ะ
สวย ต้นนี้มันยังไงคะสรรพคุณ
แต่ ต้น ต้นนี้
มันมีสรรพคุณอะไรไหม
อย่างนี้เลย
<laughs> มันมีสรรพคุณอะไรไหมคะ
ทีนี้ ทีนี้ยังไม่แน่ใจ
มันเป็นยังไงอะพี่ออ
ไม่แน่ใจอะค่ะอาจารย์นี้ แต่อันนี้ยังไม่มีรากนะคะอันนี้ต้อง
อันนี้ต้องทำยังไงคะ
ไป อันนี้ต้องไปไอใส่ไอน้ำยาเร่งรากก่อน
ถ้าเราไม่ใส่เราไปปักเลยได้ไหม
สัก15 นาที ไม่ขึ้นรากไม่ขึ้นนะคะ
เราต้อง แล้วถ้าเกิดเราไปใส่ในน้ำใส่แก้วให้รอให้รากมันงอกอย่างนี้ได้ไหมคะ
ให้รากมันงอก มันจะช้ามากค่ะอาจารย์ค่ะ
ช้าอ๋อ แต่นี่ก็คือวิธีการแบบนั้นก็ได้
ใช่ค่ะแต่ถ้าว่าเราไม่มีน้ำยาเร่งรากที่ว่าเขาใส่แบบเอากะปิแล้วก็เอาผงชูรสแล้วก็เอาไอเอ็ม
ค่ะ มีอะไรบ้างนะ
มีกะปิอะค่ะ
กะปิ
แล้วก็ผงชูรสอะค่ะแล้วก็M150
ผงชูรส
ยาชูกำลังใช่ค่ะ
M150 นี่คือน้ำยาเร่งรากเหรอ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ผสมกัน
เพิ่งรู้
แล้วก็แช่ไว้15 นาที
ใช่หมายถึงว่าเอากะปิผงชูรสแล้วก็
แล้ว
M150 นี่มารวมกัน
ใช่ค่ะ มารวมกัน
แล้วก็คนเขาก็คนๆให้มันเข้ากัน
แล้วก็
แล้วก็เอาต้นไม้ของเราไปแช่อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาต้นไม้ ใช่ค่ะต้นไม้ของเราอันนี้ล้างก่อนนะคะแล้วก็ไปแช่สัก15 นาทีอะค่ะ
แล้วรากมันก็งอกเหรอ
แล้วก็เราก็ ใช่ค่ะอาจารย์แล้วก็ไปปัก
อ๋อเราเอาไปจุ่มในเอาไปแช่ในไอ้ส่วนผสมที่เราทำเมื่อกี้แล้วก็ทีนี้เอาไปปักในดินได้เลยเหรอคะ
ที่ดิน ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้ค่ะ อันนี้เพิ่งรู้จริงๆเพิ่งรู้จริง
ค่ะ ไม่ครับพี่ก็ดูใน YouTube
ๆอ๋อดูใน YouTube มาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นสูตรของพี่ออเอง
เปล่า
อ๋อไม่ใช่สูตรที่เขาเผยแพร่ใน YouTube
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้สองต้น อันนี้แต่ไอ้ต้นเนี้ยสวยสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้มันจะพอ
อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นสมุนไพรไหมคะหรือไม่ใช่
อันนี้พี่ไม่แน่ใจค่ะ
หรือมันเป็นไม้มงคลเฉยๆไม้มงคลใช่ไหมคะ
พี่ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นไม้มงคลที่ต้อง ใจค่ะ
หนวดฤาษีเหรอคะ
ค่ะ
ใบมันสวยเนาะต้นมันใหญ่ไหมคะ
ต้นใหญ่อะแต่มันออกมันแตกกิ่งก้านนะคะ
อ๋อพี่ออมันมีลูกไหมอะ
ค่ะ ลูกนี้ยังไม่เห็นนะคะแต่ว่า
แต่ไม่เป็นใบอย่างนี้ดอกก็ไม่มีเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นใบอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่ายังไม่เห็นเพราะว่าเพิ่งเอามาใช่ค่ะอันนี้
ยังไม่เห็นดอกใช่ไหมคะ
ขับมอเตอร์ไซค์มา
อ๋อมัน
มันเจ
<laughs> ขับมอเตอร์ไซค์แล้วมันก็
มันโดนลมใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อน้องน่าสงสาร
โดนลมมา ค่ะ
โอเคค่ะพี่ออขอบคุณมากเลยขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ